สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ Diary Talk เล่าเรื่องราวรอบโลก จะมาเล่าถึงตำนานรักแห่งเทือกเขาหิมาลัย ของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจซุนเพมาวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏานค่ะ สำหรับชาวไทย กษัตริย์จิกมี่เป็นที่รู้จักตั้งแต่ครั้งเสด็จทรงร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อปี 2549 ซึ่งขณะนั้นพระองค์ยังทรงเป็นมกุฎราชกุมารหรือรู้จักในฐานะเจ้าชายจิกมี่ เป็นพระราชอาคันตุกะที่มีพระชนมายุน้อยที่สุดในหมู่ราชวงศ์ที่มาร่วมงานในครั้งนั้น พระองค์ทรงนำภูฏานเข้าสู่ยุคประชาธิปไตย ตลอดจนสืบสานต่อจากพระราชบิดา ในเรื่องของปรัชญาความสุขมวลรวมประชาชาติ อันเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลก ด้านเรื่องราวความรักก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ พระราชินีเจซุนควีนแห่งภูฏาน เดิมคือนางสาวเจซุนเพมา ลูกสาวของนักบินสายการบิน Kingfisher Airlines ของประเทศอินเดีย เธอสืบเชื้อสายมาจากตระกูลเก่าแก่ของภูฏานทางฝั่งมารดา ดังนั้นเธอจึงอยู่ในฐานะสตรีสูงศักดิ์ ครอบครัวของเธอสนิทสนมกับราชวงศ์ภูฏานเป็นพิเศษ ย้อนเวลากลับไปในวัย 7 ปี เจซุนเพมา ได้พบกับเจ้าชายจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุกในวัย 17 พระชันษา ขณะนั้นเจ้าชายจิกมี่กำลังเตรียมตัวไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ก่อนเสด็จ ทางราชวงศ์ภูฏานจึงได้จัดงานเลี้ยงปิกนิกในกรุงทิมพูเมืองหลวงของภูฏาน แม้ได้เจอกันเพียงไม่กี่ชั่วโมง เจ้าชายจิกมี่ก็ทรงตกหลุมรักเด็กหญิงเจซุน เพราะเธอเป็นคนน่ารัก เฉลียวฉลาด เล่นบาสเกตบอลและวาดภาพเก่ง และเจ้าชายทรงให้สัญญากับเด็กหญิงเจซุนว่า เมื่อเราทั้งคู่เติบโต หากเธอยังโสดและไม่แต่งงาน และเราเองก็ยังโสดและไม่แต่งงาน หากเรายังคงมีความรักให้แก่กัน เราอยากมีเธอเป็นชายา วันเวลาผ่านไป ทั้งสองต่างแยกย้ายกันดำเนินชีวิต จนกระทั่งหลายปีถัดมาเจ้าชายจิกมี่ทรงเสด็จไปศึกษาระดับปริญญาโทด้านรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดประเทศอังกฤษ ที่อังกฤษนี้เอง พระองค์ได้พบกับเจซุนเพมาในวัย 15 ปีอีกครั้ง เพราะพ่อแม่ของเธอส่งเธอมาเรียนที่กรุงลอนดอน เป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งสองพัฒนาความสัมพันธ์จนก่อเกิดเป็นความรักขึ้นมา คำมั่นสัญญาแห่งรักยังคงไม่เสื่อมคลาย ในปี 2554 เจ้าชายจิกมี่ในวัย 31 พระชันษาทรงขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดา และทรงประกาศหมั้นกับเจซุนเพมา หญิงสาววัย 21 ปี ซึ่งขณะนั้นเป็นนักศึกษาปริญญาตรีด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยรีเจนต์ลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยมีพระกระแสรับสั่งกับประชาชนชาวภูฏานว่า ข้าพเจ้าคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว และตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะต้องแต่งงาน เหล่าประสบนิกรของข้าพเจ้าคาดหวังว่าผู้ที่จะมาเป็นราชินีในอนาคต ต้องเป็นคนสวยสง่าสมบูรณ์พร้อมและมีการศึกษาที่ดี ซึ่งเจซุนเพมาคนรักของข้าพเจ้านั้น เป็นผู้หญิงที่มีหัวใจงดงามและพร้อมที่จะสนับสนุนข้าพเจ้าในทุกๆเรื่อง และเป็นคนที่ข้าพเจ้าไว้วางใจมาก ข้าพเจ้าไม่อาจทราบว่าเหล่าประสงค์นิกรจะพูดถึงเธอว่าอย่างไร แต่ข้าพเจ้าบอกได้เพียงว่าเจซุนเพมา มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมเท่าที่สตรีคนหนึ่งพึงมี วันนี้ที่รอคอย ในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2554 พิธีราชาภิเษกสมรสก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายณป้อมพูนาคา ท่ามกลางความปลื้มปิติยินดีของประสบนิกรชาวภูฏานทั่วประเทศและจากประชาชนทั่วโลก ที่เฝ้าติดตามชมการถ่ายทอดสดจากโทรทัศน์ด้วยความปลื้มปิติยินดี แต่เดิมนั้น ภูฏานมีธรรมเนียมที่ผู้ชายสามารถมีภรรยาหลายคนได้ แต่กษัตริย์จิกมี่ทรงแสดงพระราชปณิธานอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่อภิเษกสมรสกับใครอีก และจะรักสมเด็จพระราชินีเจซุนเพียงผู้เดียวไปตลอดกาล จากเหตุการณ์นี้ทำให้กษัตริย์จิกมี่กลายเป็นผู้นำเทรนด์รักเดียวใจเดียวให้กับชาวภูฏาน และทรงยกเลิกธรรมเนียมการมีภรรยาหลายคน พร้อมรับสั่งว่าอยากใช้ชีวิตคู่กับสมเด็จพระราชินีเจซุนตลอดไป ปัจจุบัน กษัตริย์จิกมี่และพระราชินีเจซุนเพมา ได้ให้ประสูติเจ้าชายน้อยแห่งภูฏานแล้วถึง2พระองค์ เพื่อนๆสามารถติดตามความน่ารักของครอบครัวแสนอบอุ่นนี้ และพระราชกรณียกิจ ได้ทางอินสตาแกรมชื่อว่า King Jigme Khesar แอดขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วค่ะ และคลิปหน้า แอดจะนำเอาเรื่องราวความรักรอบโลกของคู่ไหนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังโปรดติดตาม เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือถ้าเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Diary Talk ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ